สองแล้วก็วันที่สามมากูมาทานจาัทามมนจากัสนจกสงาจัพูงสุดเป็นสนารที่ขึ้นอนสู ပြယာမေ สงรงผินธรรับไปลาทิพย์ลองทอดพระเนตรทิพยทั้งหลายทรงพระเดิ สามครับหนึ่งสองสามข้างครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ